สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมากำจัดมดนะคะ ซึ่งมดนะคะก็จะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิดความน่ารำคาญนะคะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับในครัวเรือนของเรานะคะไม่ว่าจะ รบกวนต้นพืชต้นไม้นะคะ ซึ่งมดนะคะจะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิด เพลี้ยนะคะเมื่อมดนะคะไปอยู่ตามต้นไม้ของเรานะคะแล้วจะอยู่ตามในครัวนะคะ ตามเสาบ้านของเรานะคะก็จะเป็นตัวการนะคะทำให้ ก่อให้เกิดความ น่ารำคาญให้กับ คนเรานะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า แล้ววันนี้นะคะแม่วีก็จะมาจัดการกับเจ้ามดตัวปัญหานะคะ มดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น มดแดงมดคันไฟ มดหลายๆชนิดนะคะก็จะ ใช้สูตรนี้ได้นะคะคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะคะแม่วีก็จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะกำจัดมดเลยค่ะ ไปเลยค่ะเราไปเริ่มจัดการเจ้ามดเลยนะคะคุณผู้ชม และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่นะคะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่นะคะก็เป็นยากันยุงนะคะคุณผู้ชมแต่แม่วีจะไม่ใช้ส่วนนี้นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่ค่ะผงขี้นะคะผงขี้ยากันยุงนะคะคุณผู้ชมนี่ ซึ่งผงขี้ยากันยุงนะคะแม่วีก็จะนำมากำจัดมดนะคะกำจัดมดนะคะที่มารบกวนนะคะ อยู่ในบ้านของเรานะคะหรือว่าอยู่ตามกระถางของต้นไม้นะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแม่วีก็จะใช้ ผงขี้ยากันยุงนะคะมากำจัดมดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะสำหรับน้ำส้มสายชูนะคะแม่วีก็จะนำมากำจัดมดเช่นเดียวกันนะคะซึ่งน้ำส้มสายชูนะคะเมื่อไปโดนตัวมดแล้วนะคะคุณผู้ชมจะทำให้ระบบทางเดินหายใจของมดนะคะ หายใจไม่สะดวกนะคะในที่สุดมดก็จะตายนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ต่อไปก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะก็จะเป็นสารจับเกาะนะคะซึ่งจะช่วยไล่มดนะคะกำจัดมดได้เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชมทำให้มดของเรานะคะตายไปในที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่จ้า และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะนำนะคะ ผงขี้นะคะ ขี้ของยากันยุงนะคะคุณผู้ชม มีประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมมีมากก็ใช้2ช้อนก็ได้นะคะ ใส่1ช้อน ถ้ามีมากก็ เอาไปเลยนะคะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ผู้ชมนะคะนำนะคะน้ำส้มสายชูของเรานะคะต้องปาดก่อนนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะคุณผู้ชมนะคะ4 ช้อนโต๊ะนะคะ4 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะสังเกตนะคะ ว่าจะมีฟองขึ้นมานะคะ น้ำส้มสายชูก็จะทำปฏิกิริยากับ ขี้ยากันยุงนะคะคุณผู้ชม แล้วนะคะน้ำยาล้างจานนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะคนนะคะคนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะนำน้ำ1ฟอกกี้นะคะแบบนี้นะคะ แล้วเติมไปเลยค่ะนี่ค่ะ เอานะคะที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะเติมลงไปเลยนะคะนี่ แล้วปิดฝานะคะ เขย่าให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำไปฉีดพ่นนะคะกำจัดมดนะคะซึ่งมดนะคะใช้สูตรนี้แล้วนะคะก็จะตายไปได้เลยนะคะคุณผู้ชมจะไม่เกิดปัญหาให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ แม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะจัดการกับมดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะฉีดพ่นไปเลยนะคะนี่เจ้ามดของเรานะคะเกิดปัญหาอีกแล้วนะคะโอ้ย เยอะแยะเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ เราก็ฉีดให้ทั่วเลยนะคะคุณผู้ชมมีมดตรงไหนนะคะเราก็ฉีดไปเลยนะคะ คอยจะขึ้นแต่บนบ้านนะคะคุณผู้ชมทำให้ไปรบกวนนะคะ ของเรานะคะคุณผู้ชมเราฉีดพ่นได้เลยนะคะมีตรงไหนเราก็ฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วนี่ก็เป็นผลงานนะคะคุณผู้ชมเมื่อเราฉีดพ่นกำจัดมดด้วยสูตรนี้แล้วนะคะนี่มดของเรานะคะไม่ถึง1 นาทีนะคะตายนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ คุณผู้ชมก็ใช้สูตรนี้นะคะ ไปกำจัดมดได้เลยนะคะ มดนะคะมารบกวนตามขึ้นเสาบ้านนะคะ มากินอาหารมาตอมอาหารนะคะ หรือว่าจะขึ้นตามต้นไม้นะคะอยู่ในตามกระถางต้นไม้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถนะคะนำสูตรนี้นะคะ ไปกำจัดมดได้เลยนะคะ มดของเรานะคะก็จะตายแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ